ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถครอบครัวอเนกประสงค์คุณภาพดี ไมล์น้อย และมีบริการหลังการขายโดยศูนย์ Honda จะดีอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมอู่รถดีอยากขายนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Honda Mobilio ที่การันตีความสวยของรถคันนี้ด้วยศูนย์ Honda นะครับ รถ Mobilio คันนี้เป็นแบบขนาดกึ่งเล็ก 7 ที่นั่ง หรือเรียกว่า B segment minivan นั่นเองนะครับ โดยคันที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ จะเป็นตัว RS ที่เป็นรุ่นท็อปของเจ้าตัว MOBILIO ปี 2015 นะครับ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ราคาลดลงมาแล้วนะครับ เหลือเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญการันตีความสวยน็อตไม่มีหลุดไม่มีกระเด็นมาก่อนนะครับ โดย Honda Certified Used Car รุ่นนี้เป็นรุ่น RS ตรงกันชนหน้าเนี่ยจะออกแบบมาให้ดูดุดันดูสปอร์ตมากกว่ารุ่นปกติ ไฟด้านหน้าเป็นแบบ LED Projector Lens ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีสีดำล้อมรอบนะครับทำให้ดูสปอร์ตดูดุมากยิ่งขึ้น เรามาดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มจากล้อแม็กก่อนเลย ล้อแม็กเนี่ยเป็นลายคล้ายกังหัน สีดำตัดสีเงินขนาด 15 นิ้ว หูกระจกทั้งสองข้างเป็นหูกระจกแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดกระจกได้ทั้ง 4 บานเลย ที่จับประตูเป็นที่จับแบบโครเมียม เมื่อเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้ด้านในเป็นโทนสีดำ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่ามีที่ปรับเสียงให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆจริงๆ พร้อมใช้สุดๆ ไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตัวคอนโซลอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแกะไม่มีแงะใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตรงกลางนะครับมีหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วมาให้ด้วย แอร์เป็นแบบแอร์ธรรมดา เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ พร้อมใช้งานสุดๆ รถคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังทั้ง 7 ที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าตอนกลางตอนหลังเนี่ย สภาพเบาะเนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพเบาะสวยสุดๆ พร้อมใช้นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด หรือว่าขีดอะไรใด ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับ สภาพเบาะด้านหลังเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากเลย นอกจากนี้ตรงกลางเบาะตรงกลางนะครับ สามารถพับเบาะแยกได้ 60-40 นะครับ และด้านหลังเนี่ยสามารถพับเบาะแยกได้ 50-50 นะครับทำให้รถคันนี้สามารถขนของใหญ่ ๆ ได้ เรียกได้ว่าเป็นรถเหมาะกับที่เป็นรถอเนกประสงค์ขนาด 7 ที่นั่งจริง ๆ นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะกันใกล้ๆดีกว่าครับว่าสภาพเบาะเนี่ยมันสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ขนาดไหน เราซูมกันไปเลยว่าจะเห็นได้เลยครับว่าเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพที่เนียนไม่มีรอยฉีกรอยขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังของเจ้ารถคันนี้กันดูบ้างนะครับ ด้วยความที่รถคันนี้เป็นรถรุ่นตัวท็อป RS นะครับ เพราะฉะนั้นชุดแต่งด้านหลังเนี่ยก็จะแตกต่างจากรุ่นปกติ โดยมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ตรงกันชนด้านล่างเนี่ยจะมีสีดำตัดสีโครเมียมทำให้ดูหรูหราสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีกล้องมองหลังและมีป้าย RS เพื่อบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่น RS ตัวท็อปนั่นเอง ตรงที่นั่งแถวที่2นะครับจะมีแอร์ด้านบนมาให้ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้นั่งแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะแอร์ด้านหน้านะครับสามารถที่จะเอามือกดเปิดและปิดได้อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไล่ดูกันไปนะครับ จะเห็นว่าสีรอบคันของรถคันนี้เนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากๆเลย นั่นเป็นเพราะว่าผู้ขายเนี่ยเคลมมาเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีชน ไม่เคยมีทำสีมาก่อน และรถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูสเปคเครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่าครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดความจุอยู่ที่ 1,500 ซีซี ทำให้รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 118 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตร รถคันนี้สามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ได้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 42 ลิตร ผมอยากให้ดูด้านหน้านะครับ สภาพด้านหน้าของโครงสร้างเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ น็อตต่างๆที่อยู่ทางด้านข้างเนี่ยก็ไม่เคยแกะเคยแงะมาก่อน ฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยแปะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยมากๆ ยังคงมีสติกเกอร์มอก.แปะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ระบบเบรกคู่หน้าเป็นระบบ Disc Brake ระบบเบรกคู่หลังเนี่ยเป็นระบบ Drum Brake ล้อแม็ก ขนาด 15 นิ้วนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวโครงสร้างของรถคันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่ไม่มีรอยแกะนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็ไม่มีรอยแงะของน็อตต่างๆ รวมถึงด้านหลังเนี่ยสภาพน็อตก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ นั่นเพราะว่ารถคันนี้ผ่าน Honda Certified ที่ตรวจเช็คมาแล้วกว่า 200 รายการนะครับทำให้ Honda เนี่ยสามารถกล้าการันตีได้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลโดยศูนย์ของ Honda เลยนะดังนั้นนะ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2015 คันนี้นะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0628242551 รถคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 439,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือน และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในรถมือสองนะครับ ก็สามารถกด subscribe ช่องรถดีอยากขายได้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถดีๆที่เรามานำเสนอในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้อู่รถดีอยากขายขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ